เสียงเปิดด้วยดนตรีเบาๆสไตล์อบอุ่นและมีพลัง ในช่วงเวลาที่ภัยธรรมชาติรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี น้ำฝนที่ตกลงมาไม่หยุดทำให้หลายจังหวัดของประเทศไทยและพื้นที่ตอนเหนือของเวียดนามได้รับผลกระทบอย่างหนัก บ้านเรือนถูกน้ำพัดหายถนนถูกตัดขาดผู้คนต้องอพยพขึ้นที่สูงหลายครอบครัวต้องนั่งมองบ้านของตัวเองจมอยู่ใต้น้ำโดยทำอะไรไม่ได้เลย แต่ในความสิ้นหวังนั้น ได้เกิดแสงแห่งมิตรภาพที่ส่องสว่างเหนือสายน้ำเชี่ยวกราก ไทยและเวียดนาม สองประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือกันอย่างไม่ลังเล หลังจากที่เวียดนามประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ในจังหวัดกอหวางอบิ่งและเหงาอาน หน่วยกู้ภัยไทยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์กู้ภัยเข้าไปช่วยอย่างเร่งด่วน ทั้งเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่และอุปกรณ์สื่อสารฉุกเฉินเพื่อช่วยอพยพประชาชนและส่งเสบียงให้ถึงมือผู้เดือดร้อน ภาพของเจ้าหน้าที่ไทยในชุดสีส้มที่ลุยน้ำไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เวียดนาม กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ เสียงขอบคุณจากชาวเวียดนามดังก้องไปทั่วโซเชียล หลายคนกล่าวว่านี่คือมิตรภาพแท้จริงที่ไม่ต้องใช้คำพูด ในอีกด้านหนึ่งเมื่อประเทศไทยเองต้องเผชิญกับน้ำท่วมในภาคอีสาน เวียดนามก็ไม่ลังเลที่จะตอบแทนความช่วยเหลือนั้น รัฐบาลเวียดนามได้ส่งทีมวิศวกรน้ำและผู้เชี่ยวชาญจากเมืองดานัง พร้อมทั้งอุปกรณ์ตรวจวัดระดับน้ำและโดรนสำรวจพื้นที่ เข้ามาช่วยฝ่ายไทยวางแผนระบายน้ำ และบริจาคอาหารแห้งเครื่องยังชีพจำนวนมากให้กับผู้ประสบภัย ภาพของธงชาติไทยและเวียดนามที่ปักอยู่ข้างกันกลางพื้นที่น้ำท่วม กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไร้พรมแดนที่ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชม ในขณะที่โลกหลายแห่งยังคงแบ่งแยกด้วยผลประโยชน์ แต่ไทยกับเวียดนามกลับแสดงให้เห็นว่าความเป็นเพื่อนแท้ ไม่ได้ถูกวัดด้วยเส้นเขตแดนหรือขนาดของเศรษฐกิจ หากแต่วัดจากหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่พร้อมยื่นมือให้กันในยามลำบาก ชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นเล่าว่า วันหนึ่งมีรถบรรทุกของบริจาคจากเวียดนามเข้ามาจอดหน้าศูนย์พักพิง ผู้คนต่างออกมาต้อนรับด้วยน้ำตา พวกเขามาจากไกลแสนไกลเพื่อมาช่วยเราทั้งที่เรายังไม่ทันได้ขอบคุณจากครั้งก่อน เสียงหนึ่งกล่าวด้วยความซาบซึ้ง ไม่เพียงแต่ภาครัฐเท่านั้นแต่ประชาชนทั่วไปของทั้งสองประเทศก็ร่วมกันแสดงน้ำใจอย่างเหลือเชื่อ กลุ่มวัยรุ่นเวียดนามในฮานอยได้จัดกิจกรรมระดมทุนเพื่อช่วยเหลือชาวไทยที่ประสบอุทกภัย ขณะที่ชาวไทยในเชียงรายก็ร่วมกันจัดขบวนรถอาสาไปมอบอาหารและผ้าห่มให้กับชาวเวียดนามในพื้นที่น้ำท่วม โลกทั้งใบจับตามองมาที่สองประเทศนี้ ด้วยความทึ่งและชื่นชมว่ามิตรภาพอันอบอุ่นและจริงใจนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ยากในยุคที่ผู้คนส่วนใหญ่ต่างคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเอง องค์กรสื่อระดับโลกหลายแห่งเช่น ซี เอ็น เอ็น และ บี บี ซี ต่างรายงานข่าวนี้ในเชิงบวกโดยพาดหัวข่าวว่า Thailand and Vietnam Friendship Beyond the Flood หรือมิตรภาพไทยเวียดนามที่แม้สายน้ำก็ไม่อาจพัดพาไปได้ เมื่อทีมกู้ภัยของทั้งสองประเทศทำงานร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้านการจัดการน้ำแบบเรียลไทม์ ไทยช่วยเวียดนามสร้างระบบเตือนภัยล่วงหน้า ขณะที่เวียดนามถ่ายทอดเทคนิคการฟื้นฟูพื้นที่เกษตรหลังน้ำท่วมให้กับชาวไทย ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงการช่วยเหลือกันชั่วคราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาวที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปผู้คนทั้งสองประเทศต่างรู้สึกเหมือนกัน ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เพราะในวันที่ยากที่สุดยังมีเพื่อนที่อยู่ข้างๆพร้อมจะจับมือและเดินไปด้วยกัน คำขอบคุณจากหัวใจของชาวเวียดนามดังสะเทือนไปทั่วโลก ขอบคุณประเทศไทยที่ไม่เพียงช่วยเราแต่ยังทำให้เราเชื่อในมนุษยธรรมอีกครั้ง ส่วนคนไทยเองก็กล่าวตอบกลับว่า ขอบคุณเวียดนามที่ไม่ลืมเราในวันที่เราลำบาก และนี่คือสิ่งที่โลกต้องจำ ไม่ใช่เพียงภาพของน้ำที่ท่วมเมือง แต่คือภาพของหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาความเข้าใจและมิตรภาพที่แท้จริง สายน้ำอาจพัดพาทุกสิ่งไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีวันพัดไปได้เลย คือ น้ำใจของมนุษย์ มิตรภาพไทยเวียดนาม จะคงอยู่ในความทรงจำของโลกใบนี้ตลอดไป จบด้วยดนตรีอันอบอุ่นภาพธงชาติไทยและเวียดนามโบกสะบัดท่ามกลางแสงอาทิตย์หลังฝนตก